บริจาค 500 บาท วัคซีนเพื่อคนไทย สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุยประกันง่ายๆสไตล์ธัญญาไก่นะคะ เพื่อนๆคะ ตอนนี้วันนี้เป็นวันบริจาควันแรกนะคะ 500 บาท วัคซีนเพื่อคนไทย มีใครบริจาคไปบ้างหรือยังคะ เนี่ยธัญญาก็กำลังดูอยู่เลยนะคะ พอดีวันนี้ออกบ้านทั้งวันก็เลยยังไม่ได้เข้าไปบริจาคในหน้าเว็บเลย เดี๋ยวกลับบ้านเนี่ยก็จะต้องเริ่มแล้วนะคะ ก็ในความธัญญาว่านะ 500 บาทเองอะทานข้าวมื้อเดียวอะก็ พอแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยธัญญาว่าช่วยกันบริจาคก็ดีนะคะ เพื่อที่ว่าปีหน้าเนี่ยเราก็จะได้ผ่านพ้นสถานการณ์นี้ไปด้วยกันนะคะ ถามว่า 500 บาทเนี่ยหลังจากที่เราบริจาคแล้วอ่ะเราได้อะไร แล้วทำไมธัญญาต้องคุยสงสัยแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ ก็คือพอเราบริจาค 500 บาทเสร็จปุ๊บเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะรับสิทธิ์เพื่อเป็นส่วนลดในการซื้อประกันได้ค่ะ ในปีหน้า เงื่อนไขนะคะ ง่ายๆเลย 1 หลังจากบริจาคเสร็จนะคะ วันที่ 25 เราก็ไปลงทะเบียนในเว็บไซต์นะคะ เพื่อรอรับสิทธิ์ค่ะ หลังจากที่เราลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็รอเลยค่ะ เดือนมีนาปีหน้าเราถึงจะเริ่มซื้อประกันและใช้รับสิทธิ์ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยประกันที่ใครจะหมดปลายปีนี้นะ ไม่ต้องรอค่ะ ต่อไปก่อนเลย เดี๋ยวไม่มีความคุ้มครองนะคะ ถามว่าปีหน้าเนี่ยประกันที่เราจะใช้ได้อะใช้กับประกันอะไรได้บ้าง ประกันรถค่ะ ทุกคนต้องมีนะคะ ถ้าดู channel นี้นะ แสดงว่ามีรถแล้วล่ะกับ2เลยเนี่ยก็คือประกันสุขภาพ บางคนอาจจะมีไม่มีบ้างนะคะ ก็เริ่มศึกษากันก่อนหาข้อมูลแล้วปีหน้าก็มาคุยเรื่องประกันสุขภาพกันนะคะ 3 ประกันอุบัติเหตุ 4 ประกันอัคคีภัยบ้านนะคะ ก็เนี่ยค่ะประมาณนี้หลักๆนะคะ แล้วก็อาจจะมีรายละเอียดปลีกย่อยของประกันไปอีก เดี๋ยวธัญญาจะมาอัปเดตให้ฟังต่อไปนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยประกันตอนนี้ ที่เขาเข้าร่วมโครงการนะคะ สามารถรับส่วนลดได้ก็จะมี 2 บริษัทค่ะ บริษัทแรกทิพยประกันภัยแน่นอนบริษัทนี้นะคะ เพราะว่าเขาสนับสนุนเรื่องรัฐบาลอะไรกันอยู่นะคะ 2 เลยก็คือวิริยะประกันภัยพี่บิ๊กใหญ่ของเรานะคะ หน้าใหญ่ใจป้ำสายเปย์นะคะ ก็พี่เขาก็โอเคอยู่นะคะ 2 บริษัทนี้ถามว่าเป็นบริษัทที่ เราทำประกันแล้วอุ่นใจได้ทั้งคู่ ในความคิดเห็นส่วนตัวนะ 20 ปีก็ยังไม่เคยมีเคสไหนที่เบิกไม่ได้นะคะ อุ่นใจได้ รายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวปีหน้าเรามาคุยกันค่อยๆคุยกัน เพราะว่ามันเป็นเรื่องใหม่พอสมควร ขนาดวันนี้ลองโทรเข้าไปที่บริษัทประกันนะ ฝ่ายรับประกันเนี่ยยังให้ข้อมูลตัวแทนได้ค่อนข้างที่จะน้อยอยู่เลยนะคะ เพราะนั้นเนี่ยต้องค่อยเป็นค่อยไปให้เวลาเขานิดนึงนะคะค่ะ แล้วหลังจากนี้ไปเนี่ยถ้าเกิดว่าใครบริจาคแล้วเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์คุยกัน กดไลค์กดแชร์แล้วเสร็จปุ๊บก็ Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะคะธัญญาจะอัปเดตเรื่อยๆแล้วจะได้ไม่พลาดส่วนลดกันค่ะ วันนี้ก็บ๊ายบายไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ